ครับ เดี๋ยวนี้ผมอยู่บ้านโพนนาดีนะครับ ผมลงเขามา เดี๋ยวถ่ายกลับคืนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ่ายกลับคืนให้พี่น้องเบิ่งเทือกเขาภูพานสวยๆ พร้อมกับทุ่งนาข้าวนะครับ ของอำเภอเขาวงเลยครับ เอานี่เทือกเขาภูพานนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เอาผมลงเขามา ผมถ่ายกลับคืนให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอานี่เป็นป่าเขาสวยๆ ของชาวบ้านโพนนาดีนะครับ ปลูกต้นไม้ไว้พร้อมนะครับ ดอกไม้สวยๆ นะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งทางพี้นะครับ บาดนี้ พาเบิ่งทางพี้ นี่ครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ผมลงเขามาเมื่อกี้นะครับ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2287 นะครับ ไปอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้คือเขตบ้านโพนนาดีนะครับ ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบิ่งวิวสวยๆ เลยครับ พาพี่น้องเบิ่งวิวสวยๆ โดยเฉพาะเบิ่งป่าเขานำนะครับ ต้นดอกรักนะครับ ดอกฮัก โคตรต้นใหญ่ขนาดอยู่ข้างทางนะครับ อาศัยฮ่มเพิ่นนะครับ ในการถ่ายเพราะว่าย้อนแสงนะครับ อันนี้ถนนสวยเลยครับ อันนี้คือถนนหมายเลข 2287 นะครับ จากอำเภอเขาวงขึ้นไปอำเภอดงหลวงนะครับ ก่อนขึ้นเขาก็เห็นเทือกเขาภูพานนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม เทือกเขาภูพานตระหง่านเทียมฟ้านะครับ ทิวทัศน์งามตานะครับ เป็นเขาวงใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาทางพี้นะครับ นะครับ เพิ่นก็ไปไฮ่ไปนา เอามาทางพี้สิพาพี่น้องเบิ่งป่าเขานะครับบัดนี้ เอาป่าเขา อันนี้เป็นบ้านโพนนาดีนะครับ เขาก็งามเลยครับ เขาเขาวงนี่ถือว่างามนะครับ อันนี้งามจนล้มนะครับนี่ เพราะท่านได้เกี่ยวอยู่นะครับ เอาต้นบักฮุ่งก็มี เอาอยู่ข้างทางนะครับ นี่เป็นป่าเขานะครับ เดี๋ยวหามุมๆ นะครับ เพราะว่าย้อนแสงให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับเป็นป่าเขานะครับ ข้าวเขาวงถือว่าเป็นข้าวเหนียวที่ดีที่สุดแหละครับ เอาเป็นข้าวเหนียวที่นิยมนะครับ ของผู้บริโภคนะครับ ไปที่ใดไปใดเพิ่นก็ไปหม่องใดหม่องใดเพิ่นก็ถามหาแต่ข้าวเขาวงนะครับ ข้าวเหนียวเขาวงเป็นข้าวที่อ่อนนุ่มนะครับ กินอร่อยหอมนะครับ น้ำตาลน้อยนะครับ นี่นะครับ เอาเทือกเขาภูพานนะครับเด้อ เดี๋ยวผมอาศัยเงาเสาไฟฟ้านะครับ บังถ่ายพี่น้องเบิ่ง เทือกเขาภูพาน สวยงามครับ บริเวณนี้คือบ้านโพนนาดีนะครับ ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้วันที่ 7 นะครับ พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวเหลืองอร่ามนะครับ ข้าวกำลังเป็นสีทอง มองทุ่งเหลืองอร่ามงามตานะครับ ถือว่าเป็นข้าวที่สวยกำลังออกรวงนะครับ เป็นข้าวเหนียวที่ดีที่สุดนะครับ ของประเทศไทย เป็นที่นิยมนะครับ นะครับ เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเลยบาดนี้ครับ เอานี่ครับ ซูมเข้าให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ เอาข้าวเบิ่งคักๆเลยครับ ข้าวเหนียวเขาวงกำลังงามนะครับ ออกรวง ด้านนั่นก็สิเป็นเทือกเขาภูพานนะครับเด้อ สวยๆ นี่นะครับ เทือกเขาภูพานตระหง่านเทียมฟ้านะครับ ทิวทัศน์งามตา มองดูเป็นเขาวงใหญ่นะครับ เอาซูมเบิ่งเต็มๆก็ได้ครับ เอานี่ครับ ซูมเต็มๆ เอาเบิ่งเทือกเขาภูพานนะครับ ซูมภูเขาใกล้ๆให้เบิ่งนะครับ โอ้ ใหญ่แท้ <laughs> เอานี่นะครับเด้อ เอา นะครับ หม่องต่ำๆนะ หม่องถนนขึ้นไปได้ครับนะเด้อ หม่องกิ้วๆนี่ครับ หม่องกิ้วๆนี่นะครับ หม่องกิ้วๆ เป็นหม่องถนนนะครับ ถนน 2287 ขึ้นไปนะครับ เอาสวยๆครับ เทือกเขาภูพาน ตระหง่านเทียมฟ้านะครับ นี่คือตำบลหนองผือนะครับ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทุ่งนากำลังเป็นสีทองนะครับ สวยอร่ามงามตานะครับ ข้ามภูไปก็สิเป็นอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถ้าลงไปทางใต้จักหน่อยก็สิเป็นอำเภอคำชะอีนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ข้ามบริเวณนี่ครับ ถนนข้ามไปนี่เป็นอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ แต่ขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับก็สิเป็นอำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ พู้นนะครับ ไปทางอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอามื้อนี้ก็มาถ่ายเขาสวยๆ ภูเขาสวยๆนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาพี่น้องที่อยู่ไกลนะครับเด้อ ที่ไปทำงานต่างประเทศ ทำงานในกรุงเทพฯกรุงไทยนะครับ เอาถ่ายทุ่งนานะครับ สวยๆของบ้านเฮาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เจ้าลืมบ้านนา หรือแม่ชบากลางไพร หลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางกอก หรือลืมวัวควาย เคยไถนาบ้านนอก ไอ้ถุยนั้นไม่เคยหลอก ไม่ลืมจอกลืมแห จากดินเป็นดาว สกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร เจ้าลืมหรือไร สมัยเธออยู่ใกล้แม่ ตักเตือนเจ้าแท้ อย่าไปหลงแพเมืองกรุง พี่ยังบูชาบ้านป่าเสมอ ใจนั้นยังรักเธอ คู่ท้องนาป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญ และเห็นเดือนดาวรุ่ง ยังชวนแม่ผักบุ้ง นั่งท้องทุ่งชมจันทร์ พี่ครวญคะนึง คิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน จากจันทร์จวบอาทิตย์ ไม่เคยร้างเลือน เดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิด เฝ้าคอยเพ่งพิศ ทั้งปีก็ไม่มา อย่ามัวงมงาย เจ้าจงแหนงนายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทอง เดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์ พี่จะไม่ขัดศรัทธา กานดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อหลอกเพื่อหลอน ซุกซ่อนให้เป็นสอง กลับคืนบ้านนา แม้ว่าจะมีทอง พี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี อย่ามัวงมงาย เจ้าจงแหนงนายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทอง เดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์ พี่จะไม่ขัดศรัทธา กานดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อหลอกเพื่อหลอน ซุกซ่อนให้เป็นสอง กลับคืนบ้านนา แม้ว่าจะมีทอง พี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี